สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook นะคะ ข้อความความรักผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยเทียนหอมมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล หินมงคล กดติดตามได้เลยตามอัธยาศัย ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะคะ บางชิ้นก็อาจจะมีจำนวนจำกัด ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมค่ะ เรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อน เดี๋ยวเรามาดู energy หลักกันก่อน แล้วก็จะเริ่มจากความรักคู่ที่เป็นประเด็น โสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะ ถ้าคู่ไหนมีประเด็นดูที่หัวข้อแรกนะ ขอทราบ energy หลัก main energy ราศีกรกฎขอทราบพลังงานโดยรวม ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค <laughs> ดีออกมาเลยได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืม High Priestess ขึ้นตรงนี้ forgiveness and forgiveness forgiveness and <laughs> เป็นไรเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เป็นไรเนี่ย เบลอมาไง เบลอคอมเมนต์มา แอดมินส่งคอมเมนต์มาว่า มีบางท่านบอกว่าดิฉันไม่ใช่จบนอกนะ อย่ามาอ่านภาษาอังกฤษ คือแบบว่า คือมันมีภาษาอังกฤษแต่ผู้อ่านก็อ่านแล้วแปลให้เนาะ คืออยากจะตีความทั้งทั้งสองภาษาให้มันสอดคล้องนะคะ แล้วก็บางครั้งผู้อ่านก็มีพูดบ้างนะด้วยความเหนื่อย การอ่านภาษาอังกฤษอาจจะสเปรด สเปรด <laughs> ว่ากันไปเลยไปซีเรียสทำไมเนี่ย อ่ะ High Priestess ขึ้นนะคะ เรียนรู้เข้าใจและปล่อยไป forgiving and learning เตรียมตัวที่จะรับสิ่งใหม่ๆดีๆเกิดขึ้น ทีนี้มันมี energy ของการประนีประนอมเกิดขึ้นด้วยนะคะ compromise ดินแดนแห่งการประนีประนอม แล้วมีการประนีประนอมเกิดขึ้น แล้วก็ energy ของการ balance ลงตัวในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านอาจจะมีเหตุเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุล บางท่านยังดีลกับอดีตสามี อดีตภรรยาอยู่นะคะ บางท่านอาจมีเกณฑ์การกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน เป็นช่วงเวลาของการที่คุณได้ตระหนักรู้ถึงความจริงว่าบางสิ่งบางอย่างเมื่อหลุดลอยไปแล้วนะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีหลายจุดนะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไขหรือคุณทั้งคู่นี่แหละนะ ค่อนๆไปทางคู่ที่มีประเด็นเยอะ คนโสดผู้อ่านมองดูว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาของการพักผ่อนอยู่กับตัวคุณเอง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะได้พบเจอกับ New Karma Relationship หมายความว่าเป็นคู่รักครั้งใหม่ที่เข้ามาในลักษณะที่ไม่มีดราม่าไม่มี อ่ะจะแปลเป็นไทยว่ายังไง อ่า ที่ในลักษณะที่ความสัมพันธ์ที่เข้าอกเข้าใจสบายใจไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม แต่ทีนี้เนี่ย energy มันบอกว่าบางท่านน่ะอาจจะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกับคู่ของคุณนั่นแหละ แล้วก็กลับมาเป็นรักที่ดีนะคะ เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยสำหรับบางท่านนะ energy ของการให้อภัยและปล่อยวางค่อนข้างเยอะ แล้วก็ energy ของการเข้าอกเข้าใจการปรับความเข้าใจเยอะขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อด้วยความรักที่เป็นประเด็นนะ หัวข้อแรกกันเลยนะ คู่ที่เป็นประเด็นเดี๋ยวเรามาดู energy หลักกันหน่อย ขอทราบความรักคู่ที่เป็นประเด็น โอเคค่ะ The Tower มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบปุบปับเหมือนกันนะ แต่อย่าเพิ่ง panic The Tower มันคือการ rebuild หมายถึงการสร้างทำใหม่ การเริ่มต้นใหม่จากสิ่งเดิมๆที่มันอาจจะมีเหตุให้ต้องสูญเสียบ้างนะ สูญเสียบางจุดเสียหายบางจุดอะไรประมาณนี้ ขอดูในที่ตัวเขาค่ะ โอเคค่ะ ขออีกหนึ่งใบ โอกาสครั้งใหม่ โอเค Page of Swords คู่ที่เป็นประเด็นมองดูว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยนะคะ คงจะยังรู้ถึงสถานการณ์ รู้ถึงการดำเนินชีวิตการเป็นไปของกันและกัน หรือว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคอยส่องคอยมอง คอย สืบข่าวคราวคอยดูสถานการณ์ หรือว่าคอยเป็นห่วงอยู่อะไรประมาณนี้ Energy หลักเป็น The Tower นั่นหมายความว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย อยู่ๆมันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ช็อก อยู่ๆเขาก็เดินจากไปโดยที่มันกระทันหันนะ หรือว่าอยู่ๆความสัมพันธ์ยุติลงอย่างน่าใจหาย ต้องบอกว่าแบบนั้น คุณทั้งคู่อาจจะคุยกันบ้างนะ แต่ว่าไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดในความสัมพันธ์ ไม่ ไม่ได้ถึงขั้นตัดการสื่อสารนะคะ ทีนี้ energy ตัวคุณเป็น Four of Cups นั่นหมายความว่า คุณ คุณคิดถึงเขาแล้วก็เรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมานะคะ คิดแล้วก็เริ่มรู้แล้วว่ามันมีตรงไหนบ้างที่ควรจะต้องปรับปรุง มันมีตรงไหนที่ทำให้ไม่เข้าอกเข้าใจกันในความสัมพันธ์ ว่าในเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ ถ้า The Tower ขึ้นแบบนี้เนี่ยจบกันด้วยอารมณ์ล้วนๆค่ะ น้อยใจกันไม่เข้าใจกันคำพูดรุนแรงต่างๆนานาคือทั้งคู่เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าถอยหลังกลับมาคิดแล้วก็หาเหตุผลได้ละอยู่ในช่วงเวลาของการนิ่งแล้วก็เรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะ Energy ตัวคุณยังคงคิดถึงเขาอยู่หรืออาจจะสับกันนะคุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือธาตุน้ำหรือชาวราศีสิงห์ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่าตัวคุณอ่ะไม่ได้มองหารักครั้งใหม่นะตัวคุณก็พยายามใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีที่สุดเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องโฟกัสมาที่ตัวคุณเองก่อนอาจจะมีใครบางคนเข้ามาพูดคุยบ้างแต่มองดูมันก็ยังไม่ได้ถูกใจคุณมันมันไม่ได้สัมผัสถึงใจมันไม่ได้ถึงขั้นที่คุณจะสานต่อความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะ ตัวเขาเองในช่วงเวลานี้คือ Five of Pentacles เขารู้สึกเหงาโดดเดี่ยวแล้วก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยมากในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขามีความรู้สึกว่าคุณปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวมาโดยตลอดแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีกันและกันดังนั้นก็ไม่ต่างกันถ้าเขาจะเดินหันหลังจากมา เหตุการณ์อาจจะสับกันได้หรือคุณทั้งคู่รู้สึกอย่างเงี้ยแบบเดียวกันนะ เขาจะ take action ยังไงในความสัมพันธ์เขาเป็นชาวธาตุดินนะคะและ strength อยู่ตรงนั้นเขามีความรู้สึกกับคุณความรู้สึกเนี่ยมันยังคงมีและมันยังคงเดิมแต่สิ่งที่เขาจะต้องทำคือเขาจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดเขาจะต้องอยู่อย่างเข้มแข็งและเขาจะต้องดูแล take care ตัวเขาเองยังไม่มีเกณฑ์ว่าเขาจะพยายามที่จะดึงคุณกลับไปนะคะแม้ว่าจะยังมีความรู้สึกอยู่ก็ตามตัวคุณเป็นยังไงในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองก็พยายามโฟกัสมาที่ชีวิตของคุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณมีความคาดหวังว่าน่าที่จะมีโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจแล้วก็ offer love หมายถึง น่าที่จะกลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยกันด้วยความรักอีกครั้งน่าที่จะมีโอกาสทำให้ความรักครั้งนี้มันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันคุณทั้งสองหว่านเมล็ดพันธุ์ของความเจ็บปวดไว้ด้วยกันทั้งคู่ผู้อ่านต้องบอกว่าแบบนั้นมันก็เป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบในการกระทำของแต่ละคนด้วยการเติบโตเรียนรู้ถ้าจะกลับมาต้องกลับมาเมื่อพร้อมคุยต้องบอกว่าแบบนั้นแต่มันมีเกณฑ์การกลับมาประนีประนอมตัวคุณอาจจะเป็นฝ่ายเริ่มก่อนหรือตัวเขาด้วยก็เป็นไปได้นะ Energy ในห่วงเวลานี้ตัวคุณอาจจะคอยดูเขาอยู่หรือตัวเขาอาจจะคอยดูดูคุณอยู่คุณทั้งคู่ยังคงติดต่อกันอยู่นะคะอาจจะพูดคุยกันเรื่องการเงินเรื่องการรับผิดชอบการใช้ชีวิตเพราะ Energy หมอบอกว่าคนที่มีประเด็นเนี่ยอาจจะเป็นสามีภรรยาอดีตสามีภรรยาที่ห่างกันนะมันมันจบลงด้วยอารมณ์ล้วนๆดังนั้นตอนนี้เหมือนทุกอย่างมันซาเหมือนไฟมันมอดมันก็เริ่มได้สติแล้วก็เริ่มรู้ดังนั้น สิ่งที่จะทำได้ก็คือพยายามที่จะรับผิดชอบชีวิตของกันและกันให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่คุณทั้งสองนะคะกำลังทำอยู่ในเวลานี้ มองดูก็ยังคงคุยกันอยู่ ก็อาจจะมีเรื่องธุรกิจ เรื่องการเงิน เรื่องการรับผิดชอบ เรื่องการใช้ชีวิตนะคะ วนเวียนอยู่ ทีนี้ที่ออกมาบอกว่ามันมีเกณฑ์การรียูเนียนเกิดขึ้นแหละ การได้กลับมาปรับความเข้าใจนะ เพราะสายใยความรักความผูกพันมันยังมี เช่น บางคู่ก็อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ เนี่ยเคยผ่านการแต่งงานกันมาก่อน เคยสร้างครอบครัวแล้วมันก็จบลง คุณทั้งคู่นะคะ ภายนอกมันเหมือนโอเคละ แต่ในใจลึกๆอ่ะมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มันต้องผ่านขั้นตอนของการเรียนรู้นะคะ การให้อภัยกันมากๆ เข้าอกเข้าใจแล้วก็เติบโตทางจิตวิญญาณ หมายถึงเติบโตแล้วก็ พยายามเข้าอกเข้าใจว่า ในเรื่องราวของชีวิตความรักหรือแม้แต่ชีวิตคู่ค่ะ มันจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ผิดหรือผิดด้วยกันทั้งคู่อยู่แล้ว แต่มันสำคัญตรงที่ว่า เวลาหรือว่าความรู้สึกหรือว่าความรักที่มีให้กันนะมันมากพอที่จะกลบฝังตรงนั้นและทำให้ทั้งคู่เดินต่อได้ไหม ถ้าไม่นะคะ ก็มีเกณฑ์ว่าวิวออกมาบอกว่าไม่คุณก็เขาอาจจะต้องนะคะเดินหน้าต่อไป หรือคุณทั้งคู่อาจจะต้องเดินหน้าต่อไป แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง แต่มันยังมีเกณฑ์อยู่ว่าคุณทั้งคู่ยังมีกันและกันอยู่ในชีวิต เหตุการณ์อาจจะสับกันได้ไว้เวอร์ซ่าจ้ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เอ่อ คนโสดเนาะ คนโสดราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาดูกัน ความรักคนโสดราศีกรกฎนะ ขอทราบความรักคนโสดค่ะ คนโสดราศีกรกฎ มาแล้ว <laughs> คนโสดคุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังอยากจะโสดต่อไป ไม่อยากมีรักมาวุ่นวายหัวใจอะไรประมาณนี้นะ โอเคค่ะ Daughter of โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบว่าตั้งการ์ดสูงทีเดียวนะ หมายถึงยังไม่พร้อมนั่นเองแหละ ดูซิว่าจะมีใครเข้ามาไหมอ่ะก็อ่านดูให้ น่าจะมีนะ แต่คุณอาจจะยังรู้สึกไม่ตรงใจ ไม่ตรงไทป์ คือไม่ถูกใจ ไม่ตรงสเปคจ้ะ พยายามแปลหน่อย ขออภัยบางทีก็ติดนะ พูดภาษาอังกฤษบ้าง ขอโทษด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค Judgment ผู้อ่านมองดูว่าคุณคนโสด มันยังคงมีเรื่องราวของความรักเดิมๆวนเวียนอยู่ ซึ่งตัวคุณเองก็รู้ และมันคือสิ่งที่คุณรู้ว่ามันไม่ดี มันไม่ดีสำหรับตัวคุณต้องบอกว่าแบบนั้นในการที่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่และยังมีเรื่องของคนเดิมๆค้างคาใจอยู่ นะคะ ดังนั้น High Priestess Energy โดยรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้ง Seven of Swords ทั้ง Daughter of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Swords นะคะ Seven of Cups โดยรวมเลยออกมาบอกว่า อาจจะมีคนเข้ามา แต่มันไม่ได้ตรงใจไม่ตรงสเปค หรือตัวคุณเองยังไม่พร้อม ลักษณะคุยได้แต่มันไม่ได้มีความรู้สึกลึกซึ้งนะคะ ตัวคุณยังคง บางครั้งบางค่ำคืนอาจจะมีการนอนไม่หลับคิดถึงเรื่องราวเดิมๆที่ผ่านมา บางครั้งอาจจะมีการเบลมตัวเองเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะเบลมคนที่คุณเคยคุย เคยที่คนที่คุณเคยจบความสัมพันธ์มาเนาะ เบลมว่าเบลมตัวเอง เบลมหมายความว่าโทษตัวเอง โทษตัวเองว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเพราะอย่างนี้อย่างนี้ถึงได้จบลง เป็นเพราะเขาอย่างนี้อย่างนี้หรือเปล่าถึงได้จบลงอะไรประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญคุณจะต้องรู้จักให้อภัยตัวคุณเองให้เยอะๆ High Priestess ออกมาเตือนถึงสองครั้งนั่นหมายความว่าเป็นห่วงเวลาที่เมื่อคุณได้อยู่กับตัวคุณเองแล้ว ดูแลตัวเองให้ดี ดูแลความรู้สึกตัวคุณเองให้ดี รักตัวคุณเองให้มากๆ ถ้าใครผ่านขั้นตอนนี้มาแล้วยินดีด้วย เพราะ outcome ออกมาบอกว่าคุณเป็น Judgment คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ คุณมี New Love ของคุณอยู่ใช่ค่ะ แต่มันจะต้องผ่านขั้นตอนของการที่เรียกว่าคุณพร้อมทั้งอารมณ์ความรู้สึกแล้วคุณก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนหน้าก็ได้ หนึ่งเดือนขึ้นไปนะ คุณอาจจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะ เป็นชาวธาตุดิน แต่ทีนี้ Judgment กับ เอ่อ Eight of Pentacles อาจเป็นไปได้อยู่เหมือนกันว่าอาจจะเป็นคนเดิมๆที่กลับเข้ามานะคะ ปรับความเข้าใจแล้วความรักอ่ะมันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะ The Star มันคือการ renovate หมายถึงการสร้างทำใหม่ การปรับปรุงใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะ หรือบางท่านถ้าไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้ว คุณก็ได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ที่ดีไปเลยนะ Empress ออกมาบอกว่าคุณอาจจะได้เจอนะคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คนที่อาจจะเคยผ่านการแต่งงานหย่าร้างอะไรประมาณนี้ แต่ทีนี้ energy มันเหมือนกับบางท่านก็อาจจะมีความเป็นไปได้ว่ากลับมาปรับความเข้าใจกับคนที่คุณเฝ้ารอหรือว่าเขาเฝ้ารอคุณอยู่ แล้วทุกอย่างนะมันก็ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเรียนรู้แล้วว่าควรจะทำยังไงถ้ากลับมาแล้วทุกอย่างนะคะ มันจะไม่เป็นไปแบบเดิม คุณทั้งคู่ควรจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าคุณเติบโตขึ้น คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรนะ ไม่ได้ว่าสักแต่ว่าเลือกใครเข้ามาในชีวิต บางท่านผู้อ่านมองดูว่าคุณเองก็คาดหวังอยากจะเจอรักครั้งใหม่ที่ดีด้วย แต่บางท่านมองดูว่าก็ยังอยากที่จะมีโอกาสในการที่จะทำให้ความสัมพันธ์ที่เคยจบลงอย่างน่าเสียดายกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยความเข้าใจที่ดี มองดูทิศทางแล้วคุณก็จะสมหวังทั้งสองทิศทางแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกทิศทางไหน มันออกมาเป็นแบบนี้ผู้อ่านก็ต้องอ่านให้ทั้งสองแง่มุมแบบนี้ แต่ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณดังนั้นคุณก็ตัดสินใจเลือกนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่สถานะไม่ชัดเจนเนาะ สถานะไม่ชัดเจนราศีกรกฎค่ะ สถานะไม่ชัดเจนราศีกรกฎ Three of Pentacles บางท่านอาจจะอยู่ในห้วงของการเพิ่งเริ่มคุยหรือเปล่านะ ตัวคุณเป็น Temperance Justice คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค Hermit บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกัน สถานะไม่ชัดเจนผู้อ่านมองดูว่าคุณอาจจะดีลกับคนที่เคยคุยอยู่ คุยคุยกันไปแล้วก็ห่างกันไปแล้วก็กลับมาคุยกันอีกก็เป็นไปได้นะ อืม คนคนนี้ Justice ขึ้นอาจจะเป็นชาวธาตุลม แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าเหมือนเพิ่งเริ่มคุยในช่วงเวลาของการเรียนรู้อย่างช่วงเวลาของการตัดสินใจนะคะ ดูว่าตกลงเป็นคนที่ใช่หรือไม่ใช่นะ เพราะ Three of Pentacles อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่ามันก็ยังอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจเลือก ตัวคุณเองก็อาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรืออาจจะสับกันก็ได้นะ มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มคุยนะ ตัวเขาเป็น Justice แล้วก็ Ten of Swords ออกมาบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเพิ่งจะเริ่มเริ่มเอง ดังนั้นในเรื่องอนาคต เรื่องการแต่งงานเขายังไม่ได้คาดหวังตรงจุดนี้มากมายนัก มันเหมือนเพิ่งเริ่มและคุณทั้งคู่ต้องการใช้เวลา คุณอาจจะอยู่กับคนที่มีอดีตค่อนข้างเยอะนะคะ หมายถึงอดีตดราม่าดราม่าครอบครัวหมายความว่าเขาอาจจะผ่านเรื่องราวครอบครัวมาเยอะ เขาอาจจะผ่านเรื่องราวที่คู่รักของเขาทำให้เขาเจ็บปวดอะไรประมาณนี้ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าการพูดคุยระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นไปในลักษณะที่ราบเรียบในช่วงเวลานี้ ผู้อ่านมองดูตัวคุณเป็น Temperance ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเหมือนกันนะ คุณก็ ยังคงอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้ดูว่าใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณมากกว่านะ ตัวคุณนะคะการ take action เป็น Emperor ค่ะ ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไร โฟกัสที่ความรู้สึกของตัวคุณเอง คุยไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะรู้สึกว่าใครคือคนที่ใช่นั่นแหละนะ อันนี้เหมือนการอ่านเพื่อเพื่อเช็คดูมากกว่าว่าคนที่เริ่มคุยน่ะแนวโน้มเป็นยังไงนะ คุณก็อาจจะมีการตัดสินใจเลือกอยู่ว่าใครคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่เท่านั้นเอง Justice ขึ้นสองครั้งมีความเป็นไปได้ว่า คุณอาจจะคุยกับคนที่เคยคุยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ การสื่อสารมันอาจจะไม่ค่อยลงตัว แล้วก็มีความเป็นไปได้อีกเหมือนกันว่ากลับมาคุยกันใหม่อ่ะการสื่อสารมันดีขึ้น จนทำให้คุณรู้สึกว่าเออมันก็น่าสนใจ แต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลา ทีนี้ บางคู่อาจจะเป็นคนที่เคยคุยมาก่อน คนที่เคยมีประเด็นกลับมาคุยกันใหม่ มันกลายเป็นสถานะไม่ชัดเจนไปทันทีเลย เพราะคุณทั้งคู่อาจจะต้องระมัดระวังกลัวว่าจะเจ็บแบบเดิมอีกนะ บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกันนะคะ Energy ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่ไม่คุณกับเขาเฝ้าคิดถึงกันอยู่เสมอ แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่กลายเป็นสถานะไม่ชัดเจนไปเฉยเลยนะ แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของความลงตัวในการสื่อสารการ communicate ที่คุณทั้งคู่นับจากนี้คงจะต้องโฟกัสมาที่เรื่องของการพูดคุยกันมากขึ้น เพราะในท้ายที่สุดผู้อ่านมองดูว่าคุณจะตัดสินใจเลือก soulmate หรือคุณกำลังดีลกับ soulmate ของคุณอยู่นะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยคุยแล้วหายไปนั่นแหละ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นประเด็นกลับมาแล้วกลายเป็นยังไม่ชัดเจนอยู่ก็อาจคงจะต้องใช้เวลาเริ่มต้นกันใหม่เหมือนกับเป็นรักครั้งใหม่ ถ้าใครไม่มีคนที่เคยเป็นอดีตหรืออะไรก็ตาม ใช่คุณได้เจอรักครั้งใหม่แน่ๆล่ะ แล้วก็คนนี้แตกต่างออกไปจากคนคนเดิม แล้วก็เป็น soulmate ของคุณด้วย แต่ว่ามันอยู่ในช่วงของการเพิ่งเริ่มคบเริ่มคุย ความสัมพันธ์มันจะพัฒนาแบบ step by step นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้ปรับปรุงกันไปอยู่ประมาณนี้สักระยะหนึ่ง อาจจะสามเดือนขึ้นไปค่ะ ถึงจะมีเกณฑ์การชัดเจนในระดับที่ตกลงปรงใจเป็นคู่รักกัน ซึ่งผู้อ่านมองดูว่าตัวคุณก็ไม่ได้ซีเรียสนะ เขาก็ไม่ได้ซีเรียส ก็สามารถไปต่อได้ในความสัมพันธ์ อ่ะ สุดท้ายแล้วจ้า เรามาดูคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นกันนะ ความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ ขอทราบความรักคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น เอาละไหนดูหน่อยนะ เป็น The Star โอ้มีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขอดูตัวคุณหน่อยค่ะ คุณจะหนีไม่พ้นต้องเดินทางไปต่างประเทศสำหรับบางท่านนะ ว่ามองดูแบบนั้น ดูฟูดูสิคะ Temperance High Priestess ค่ะ ขออีกหนึ่งใบ โอเค Six of Cups คุณทั้งคู่คิดถึงกันมาก เนาะคิดถึงกันมากน่าดูเลย แล้วก็คิดถึงคืนวันที่จะได้อยู่ด้วยกันใช้เวลาด้วยกันนานๆ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยถึงเรื่องการจดทะเบียนสมรสหรือรอเอกสาร รอแล้วรอเล่าจนรู้สึกว่าโหยเครียดแล้วนะ บางท่านอ่ะคู่ของคุณอาจจะโทษตัวเองด้วยว่าที่ช้าอย่างเงี้ยเป็นเพราะเขาหรือเปล่า หรือว่าที่ช้าแบบเนี้ยเพราะสถานการณ์รอบด้านน่ะทำให้ ในเรื่องราวของอนาคตเนี่ยมันช้า คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปต่างประเทศนะสำหรับบางท่าน หรือบางท่านถ้าเป็นคนไทยด้วยกันมีเกณฑ์เดินทาง คู่ของคุณเดินทางมาหาคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยกันนะคะ เอาอกเอาใจเอาใจใส่ไปช่วงเวลาสวีทหวานนะ ความคิดถึงทำงานมากๆเลย แล้วก็การ คิดถึงเรื่องของการอนาคตคิดถึงเรื่องของการอยู่ด้วยกันเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว ตัวเขาเป็น Temperance และ High Priestess เขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่จะบอกคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้เกี่ยวกับเรื่องอนาคตความรักนี่แหละ หรือเขาอาจจะมีการ offer ทางด้านการเงิน คือให้ความช่วยเหลือคุณทางด้านการเงินโดยที่ทำให้คุณรู้สึกเซอร์ไพรส์นะ อาจมีเกณฑ์ว่าเขาจะต้องจ่ายคุณค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าเอเจนต์ วีซ่า พาสปอร์ต ต่างๆนานา ค่าเรียนภาษา เพื่อเพื่ออนาคตวันข้างหน้า เห็นไหมคะว่าคิดถึงอนาคตกันอยู่ตลอดเวลานะ อนาคตที่ได้สร้างชีวิตคู่นะ มีบุตร หรือว่าได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวตรงนี้ energy ตรงนี้มาแรงมากทีเดียว ตัวคุณมีเกณฑ์ชีพจรลงเท้าแล้วแหละ ช่วงเดือนเมษาอาจจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การ ค้างนอนที่พักกันใช้เวลาอยู่ด้วยกันคุยกันนานมากขึ้นนะสำหรับบางท่านมีเกณฑ์การเอาใจใส่ดูแลทางด้านการเงินคุณผู้ชายก็อาจมีเกณฑ์ว่าเตรียมดูแลเอาใจใส่คู่คุณผู้หญิงของคุณคุณผู้หญิงก็สลับกันนะคะ energy การเดินทางมีสูงเยอะมากค่ะแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับการทางด้านการเงินอย่างที่ป้านบอกแหละเขาก็อาจมีเกณฑ์จะต้องจ่ายให้คุณเยอะนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเต็มใจนะเพราะมันว่าด้วยเรื่องของอนาคตล้วนๆนะ wish fulfillment ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเดือนเมษายนนี้ หนึ่งได้รับคำตอบสองมีการเตรียมแผนการสำหรับการเดินทางล่วงหน้านะสามก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการสร้างอนาคตการอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเกิดขึ้นหรืออาจจะใช้วิธีอยู่กันโดยการจดทะเบียนสมรสก่อนแล้วก็อยู่กันแล้วก็ทำพิธีแต่งงานด้วยอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมันอยู่ที่ธรรมชาติของคู่ของคุณแต่ละคนอะไรที่คนเคยเครียดเคยกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จหรือว่ามันจะช้ามันไม่ช้านะเดือนเมษายนนี้มันจะเข้ามาเร็วกว่าที่คุณคิดนะถ้าคาดหวังจะได้ไปอยู่กับคู่ของคุณที่ต่างประเทศมันก็จะได้เร็วขึ้นหรือคู่ของคุณเดินทางมาอยู่กับคุณเร็วขึ้นการ early retire เกิดขึ้นการสร้างครอบครัวการเจอเจอกันระหว่างสองครอบครัวเกิดขึ้นการเตรียมการครั้งใหญ่นะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่การโยกย้ายจากการเดินทางค่อนข้างเยอะทีเดียวยังไงอย่าลืมส่งข่าวมาบอกกันนะผู้อ่านก็เตรียมเฮลั่นให้ตรงนี้แหละ รักและเป็นกำลังใจให้ราศีกรกฎพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ